พาผมดูหน่อย
ก็แตกกอดีนะคะ ใบใหญ่เขียวใบตั้งอะค่ะ
แตกกอดี แตกกอดีนะครับนี่ครับ
เนี่ยค่ะ กอใหญ่
ขอ
แน่นค่ะ ปกติก็ใส่ไป5 กระสอบไร่ละลูกเลยค่ะ เมื่อก่อน
ไร่ละโลกเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่ใช้
ค่ะ ใช้ไอ้เข้แดงแล้วก็เนี่ยใส่ไปรอบเดียวอะค่ะ ปุ๋ยสูตร
ใส่กี่กระสอบพี่หลังจากฉีด
ใส่ไป2อะค่ะ
ใส่ไป2
ค่ะ
ปุ๋ยสูตรใส่ไป 2
ค่ะ มันก็ยังดูดีค่ะ เขียวอยู่เลย
ใบเขียวตั้งอยู่นะครับพี่คิดยังไงถึงลดปุ๋ยอ่ะ
ค่ะ ก็เห็นเขียวดีอะค่ะ เห็นใบสวยแล้วก็เขียวก็เลยลดอะค่ะ ก่อนหน้านั้นนะเคยใส่ปุ๋ยแล้วมันเป็นโรค
ครับพี่
เดี๋ยวนี้ก็เลยต้องลดปุ๋ยอะค่ะ ก็ใช้เนี่ย
ใช้ ชุด
ชุด
สะท้านทุ่ง
สะท้านทุ่งเนี่ยค่ะ ประหยัดปุ๋ยได้เยอะเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเข้แดงลงพื้นที่ของสหกรณ์หนองบัวนะครับวันนี้เราอยู่ที่แปลงนาข้าวของเกษตรกรนะครับก่อนอื่นเรามารู้จักเกษตรกรหญิงแกร่งก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่อดาวรรณ อินนารีนะคะ อยู่ปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก่อนอื่นผมขอ สัมภาษณ์และติดตามพี่ก่อนว่า ก่อนที่ทีมงานเข้แดงจะเข้ามาแนะนำเนี่ยผลิตภัณฑ์เข้แดงเนี่ยข้าวพี่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ก็ยัง ไม่เขียวเท่านี้อะค่ะ
อ๋อ
พอใช้ไปแล้วก็เขียว
หลังจากที่ทีมงานเข้ามาแนะนำชุดสะท้านทุ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่เอามาฉีด
ค่ะ
กี่ครั้งครับพี่
ฉีดไป2 ครั้งอะค่ะ
2 ครั้งมาดูลักษณะเป็นไงบ้างพี่ลักษณะมันเป็น
ก็
ไหนพาผมดูหน่อย
แตกกอดีนะคะ ใบใหญ่เขียวใบตั้งอะค่ะ
แตกกอดี แตกกอดีนะครับนี่ครับ
เนี่ยค่ะ กอใหญ่
ขอ
แน่นค่ะ อันนี้
พี่ใส่ปุ๋ยไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย
รอบเดียวค่ะใส่ปุ๋ยสูตร2
รอบเดียว
รอบเดียวค่ะ
ปกติพี่ใส่ปุ๋ย กี่กระสอบ
ปกติก็ใส่ไป5 กระสอบไร่ละลูกเลยค่ะ เมื่อก่อน
ไร่ละโลกเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่ใช้
ค่ะ ใช้ไอ้เข้แดงแล้วก็เนี่ยใส่ไปรอบเดียวอะค่ะ ปุ๋ยสูตร
ใส่กี่กระสอบพี่หลังจากฉีด
ใส่ไป2อะค่ะ
ใส่ไป2
ค่ะ
ปุ๋ยสูตรใส่ไป 2มันก็ยังดู
ค่ะ มันก็ยังดูดีค่ะ เขียวอยู่เลย
ใบเขียวตั้งอยู่นะครับนี่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ข้าวจะเริ่มออกรวงแล้วนะคะ เนี่ยท้องแล้วค่ะ
พี่คิดยังไงถึงลดปุ๋ยอ่ะ
ก็เห็นเขียวดีอะค่ะ เห็นใบสวยแล้วก็เขียวก็เลยลดอะค่ะ
แสดงว่าพี่ พอใจในผลิตภัณฑ์ชุดนี้
ใช่
ใช้ไปแล้วมันแตกกอดีใบเขียวตั้งดี
ค่ะ ใบเขียวตั้งดี
ก็เลยลดปุ๋ย
ค่ะ ก็เลยลดปุ๋ย
จากปกติใช้6 กระสอบ
5 หรือถึง6บางครั้งค่ะ
5 เหลือเท่าไหร่ครับที่ใช้
เหลือ2 ลูก
และ
พอใจอะค่ะ เนี่ย
พอใจใน
ในผลิตภัณฑ์ที่ใช้
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้
ชุด อะไรนะสถานทุ่งอะค่ะ
สถานทุ่ง ครับผม ถ้าเปรียบเป็นคะแนน10 คะแนนพี่ให้กี่คะแนน
ก็ให้เต็ม10เลยค่ะ
ให้เต็ม10เลยพี่
ค่ะ โอ้แถวนี้ให้เต็ม10เลย
ขอบคุณมากเลยพี่ เพราะมันเลยมันว้าวดี
ค่ะ มันว้าวมาก โอเคอยู่
แล้ว ถ้างั้นก็ขอฝากพี่แนะนำเกษตรกรรอบๆข้างด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์ชุดสะท้านทุ่งสามารถ ลดปุ๋ยทำให้ใบเขียวตั้งดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้างั้นไม่รบกวนพี่แล้วครับขอขอบคุณพี่มากครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว